ไม่ต้องเรียกสวัสดีครับมือผมนะครับในรายการ Going Set วันนี้มาอยู่กับ Funky Friday ครับ วันนี้อยู่กับเพื่อน เอาอยู่ไหนอะหาย
ข้างบน
ข้างบน โอเค ข้างบน เอาไหน
แล้วแต่
งั้นเอานี้ก็ได้
ใครเลือก
เลือกเลย
นี่อัดอยู่ปะเนี่ยตัดต่อ
อะไรนะ
นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
ก็อัดอยู่ไง เพลงอะไรอะท่าทางน่าจะเพลงยาก โอเค เตรียมเลยดีกว่า
3, 2, 1, go!
อ๋อ โอเคจบ เราต้องไปใช้ปุ่มอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูในคลิปแล้วจะรู้นะว่าปุ่มเป็นยังไง จบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนปุ่มก่อนนะ โอเคจบอันนี้ จบอันนี้แล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปุ่มก่อน ถ้าดูในคลิปจะรู้เลยว่าปุ่มมันเป็นยังไง เดี๋ยวคอยไปดูในคลิปเอาก็ได้ ไม่รู้ เดี๋ยวคอยไปดูในคลิปเลยตอนเพลงอันแรกเลยปุ่มแบบ มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยอะ เปลี่ยน โอเค แก้เพลงแรก รอบนี้จะต้องแบบ รอบหน้าขอเลือกนะ ไม่เอาเพลงเดียวกันรอบหน้าได้เลย อยากกด reset แก้นะจะไม่กด reset มันเริ่มมาเป็นปุ่มเหลี่ยมแบบไม่ได้ตั้งตัว ถึงกับงงเลย เผื่อว่าเคยเล่นไปเปลี่ยนปุ่มอยู่ เอาเรียบร้อยแป๊บนึงนะแฮกเปิด อันนี้คือข้ามไม่ได้นะ ข้ามยังที่เห็นรอบเต็ม รอสักที กับนี้มาตั้งนาน
Crank it up.
เงียบไปเลย โอเคจบสักทีรอบหน้าจะได้เปลี่ยน จะได้จบแบบเปลี่ยนปุ่มสักที มีรูปแมวด้วย
ขอบคุณด้วย
โอเคจะได้เปลี่ยนปุ่มสักที กดเริ่มสิ
แป๊บนึงเปลี่ยนปุ่มอยู่ ตกลง ตกลง
คราวนี้ขอเลือกบ้าง
มาแล้ว เอาเรื่องเอาไป
เอานี่แล้วกัน
โอ้โหโซดีล่าเลยเหรอ
ใช่ เอาเป็น Among Us
อามองอัพ
Three, two, one, go!
เปลี่ยนเป็นหัวใหม่
เบามือได้สักที ไม่ได้เล่นนาน ไม่กลับมาแก้มือสักที
สวยละ กดโดนดิ
อันนี้กดมั่วเลยเหรอ
ไอ้เมื่อกี้บอกอันนี้นะมั่ว
ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เข้านานก็แบบนี้แหละ อ๋อ รู้แล้วต้องกดอย่างนี้ ถ้าจะกดให้โดนทุกอันก็แบบนี้
โอเครู้แล้ว
รอบหน้าเอาเร็วกว่านี้ดีกว่า
ยังไม่พอใจอีกเหรอ โอ้ย เออ
ได้กดมันมือกว่าเดิม เรียบร้อยแชทเปิด ไม่ต้องกดรีเซ็ตแกล้งกันนะ จำไว้รอบหน้าเอาให้มันได้ รอบหน้ากดให้ได้มาก
รูปนี้นายเลือก
ไม่รู้ไง เพื่อให้ความกดเร็วกลับมา อุ้ย ไปโดนอะไรเนี่ย เปิดแชท ไม่กดลูกศรแล้ว ไม่ต้องกดลูกศรหนักกว่าเยอะ เอายาก
นายพลาดเท่าไหร่500เหรอ ตอนนี้เรา
ใช่นะ เอาเพลงอะไรก็ได้
ขอเปลี่ยนท่าทางก่อน
จะได้ดีกว่าเดิม
เปลี่ยนท่าทางไปอ่ะเฮ้ยพ่อ แครอ
จะได้กดมันมือกว่าเดิม
ตอนนี้เรา เลิกแล้ว
อยากให้มันมีชักกี้เอ็กแมทมาก จะสนุกกว่านี้
จะขี่เอ็กแม็กก็เล่นยากเกิน
อ้าวสุ่มเหรอ
Two, 1.
อันนี้ซูม โหเอามองอุ้นแล้วไหม
เพลง Among Us ใช่ไหม
อยู่ในมุมของมองอัน
ทำไมแขนมันขาด ง่ายกว่าเยอะ โอ้ยดัง ดัง ดังมาก ดังมากลดเสียงไม่ทัน เฮ้ย มันไม่ให้เวลาลดเสียงเลย
เราตอนเราร้องมันรู้สึก เราบอกให้ว่าต้องตอนไหน
ในคลิปมันอาจจะไม่ดังหรอก แต่ของจริงอะมันดังมาก ได้ลดเสียงสักที ลูกศรดีกว่า
โอ้ ตก
ต่อไปเอาเป็นคลิปแมปอะไร
เดี๋ยวนะผู้เอ็กซ์ตรงไหนนะเฮ้ย อ๋อ
ไม่ได้กดนาน
เอา
ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้นานเป็นเดือนแล้ว ต่อไปเลือกซาดี้เลยดีกว่า
อะไรได้คนละเกียร์
จะได้กดมันมือมากขึ้น เรียบร้อยแชทเปิด อย่าไปโดนปุ่ม งั้นต่อไปต้องกดหนักกว่านี้ กด2อัน ใกล้จบแล้วใช่ไหม
29 วิ
งั้นเอาเพลงเกรียนๆดีกว่า รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงนั้น ลูกศรแบบนั้นเอามาจากไหน
ถามเขาสิ
โอเคจบสักทีขอปรับลูกศรก่อน
โหได้แต้มหนอ
ฮะ
ตอนรอบนี้ใครเรียกหนอ
อยากลองเป็นฝั่งนี้ดูบ้าง อยาก
ใครเลือกอ่ะนายเลือก
ใช่ ไม่เอาซาดี้ดีกว่า เอาเกรียนๆกว่านี้ หาก่อน เวลาก็เร่งมากเลย
สาดีไหมอะเพลงใหม่
มันก็ไม่ได้เกรียนมากหรอก
แน่ใจนะ
เนี่ย
แมกเนตเลยเหรอ
ไม่ได้เกรียนมากนะ
แมกเนตอ่ะ
บอกเลยว่าไม่ได้เกรียนมาก ปุ่มฟองน้ำถนัดกว่าเยอะ
ไม่ใช่เราเล่า
ลูกศรนี่มันมือตั้งเยอะ โอ้ยดัง ทนไม่ไหวกับเสียงจะกด reset นะจำไว้ ตอนไหนที่ทนไม่เสียงจะกด reset ทนไม่ไหว เนี่ยกด reset ไม่แปลกทนไม่ไหวกับเสียงมันดัง ทนไม่ไหวแล้วมันดังมาก ในคลิปเสียงมันจะเบาเอง ลองเปิดเสียงเกือบสุดดูสิจะรู้ว่าความดังมันดังขนาดไหน
เดี๋ยวค่อย ขอให้มันน้อยๆดิ
ไม่รู้ปรับแล้วไม่เป็นไร แป๊บนึงนะอยู่ตรงนั้นเอาไว้จะพาไปที่ใดที่หนึ่ง เอ้ย ที่นั้นมันอยู่ตรงไหนขอหาก่อน
ตรง KFC ป่ะ
นี่ไง มากินน้ำกัน
เอาน้ำอะไรดีพิปซี่หรือว่าอะไรขวด
อะไรก็เอา
รอน้ำไม่ได้ใน
ขโมยน้ำเอาขโมยน้ำเพื่อนไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
แล้วคือ หลังจากช่วงที่ไม่ได้กลับมาเล่นนานมาแบบ เอาฝีมือคืนมาแล้วเอาเพลงเร็วๆโดยที่เลือกเอง ขอเอาหาท่าก่อน มีพอยต์อยู่เท่านี้โอเค เอานี้เลยก็ได้
เอาเพลงอะไรใครเลือก ใครเลือกอ่ะ
เลือกเองดีกว่า จะได้กลับมาดีๆหน่อย หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน
เลือกแล้วกันตอนนี้อะไรแค่12 วิ
ไม่รู้ว่าเพลงที่อยากได้มันชื่ออะไรไง ไม่รู้ว่าใช่เพลงนี้หรือเปล่า หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเล่นนาน
รู้ว่าเห็น
บอมมือหน่อยก็ได้
Three, two, one, go!
กินน้ำไว้
กินน้ำกัน ใช่เพลงนี้แหละ ที่กลับมาวอร์มมือ
มันที่ easy แล้ว
ก็กลับมาวอร์มมือ
นี่มันมือเล็ก
เดี๋ยวเพลงต่อไปเลือกเพลงเร็วๆเลย เอาแช็กกี้เลยก็ได้
ดีเปล่า
บีสิ อันนี้กดมั่วจริงๆเหรอ
ไม่ได้กดมั่วอันนี้กดจริง เดี๋ยวโอ๊ย ว่า
อ๋อรู้แล้วโน้ตมันเยอะกว่าเคยเห็นอยู่ ขอโน้ตเยอะๆบ้างน่าจะเอาฝั่งนู้นนะจะได้โน้ตเยอะๆเสียดาย ก็ถือว่าวอร์มมือ ขอดูเทคนิคก่อนกด ทุกปุ่ม อ๋อแบบนี้ โอเครอบหน้าขอเพลงเร็วๆเลย ไม่ต้องรอบหน้าแล้ว15 นาทีแล้วเดี๋ยวจบเพลงนี้คือจบคลิปนี้เลยนะ คลิปหน้าเป็นแบบอะไร น่าจะเอาฝั่งนู้นน่ะโน้ตเยอะมาก อันนี้โน้ตน้อยมาก ฝั่งนี้โน้ตน้อยสุดๆ เอาไว้ไม่ถือน้ำเหรอ แบบเนี้ย อร่อย
เนี่ยขวดเวลาเขา ขวดน้ำไปในตัวนี่ก็
ลองกดกินดูสิ เนี่ยกินน้ำ อันนี้คือกินน้ำไปด้วย
นี่การเป็นการควบคุมนี่คือขวด
โอเคขอจบคลิปไปก่อน